อันนี้จะเป็นหุ่นจำลองนะคะ แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ของในส่วนที่เป็นท่อทางเดินหายใจนะคะ ที่เราศึกษาก็จะมีส่วนของกล่องเสียงนะคะ จากนั้นก็จะเป็น ส่วนของหลอดลมหรือเทเคียนะคะ สิ้นสุดแยกเข้าไปสู่ปอดทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของปอดทั้งสองข้าง สิ่งที่อยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้างนั่นก็คือหัวใจที่อยู่ในแนวกลางนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆถอดออกมานะคะ จะเริ่มต้นจากส่วนของปอดทั้งสองข้างนะคะ เพื่อให้ศึกษาได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็จะแยกออกมานะคะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็คือกระบังลมนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการแบ่งช่องอกกับช่องท้องออกจากกันนะคะ อาจารย์แยกออกมานะคะ อันนี้คือหัวใจนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือปอดอีกข้างหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะแยกออกมาแบบนี้นะคะ ให้เห็นส่วนประกอบนะคะ นี่คือส่วนของกล่องเสียงหรือลาลิงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของเทเคียหรือหลอดลมนะคะ ส่วนของเทเคียจะสิ้นสุดจะแยกให้เป็น primary bronchus นะคะ ซึ่งแยกเข้าสู่ปอดทั้งสองข้าง อันนี้คือ primary bronchus หรือหลอดลมขั้วปอดนะคะ จากนั้นก็จะแยกแตกกิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จากส่วนของ bronchus ก็จะแตกให้ส่วนของ bronchiole นะคะ แล้วก็เป็นโครงสร้างย่อยๆ ท้ายที่สุดจะกลายเป็นกระเปาะกลมๆนะคะ เม็ดกลมๆที่เป็นเรียกว่า alveolus นะคะ ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สอยู่ตรงบริเวณนี้ อันนี้ก็คือส่วนที่มีการแตกไปเป็นส่วนของหลอดลมฝอย หรือจะมีการแตกกิ่งก้านไปเรื่อยๆ ปลายของมันจะกลายเป็นกระเปาะรูปทรงกลมนะคะ หลายๆอันเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็จะเรียกว่า alveolus ซึ่งจะมีข่ายของ หลอดเลือดฝอยนะคะ มาพันประสานกันเพื่อทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สที่นี่นะคะ ต่อไปนะคะให้เราศึกษาส่วนของหัวใจนะคะ นี่คือส่วนของหัวใจนะคะ เราจะมองเห็นหลอดเลือดที่วิ่งเข้ามา และวิ่งออกจากส่วนของหัวใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดเลือดที่วิ่งเข้าสู่ส่วนของหัวใจก็คือจะเป็นหลอดเลือดดำนะคะ หลอดเลือดดำเนี่ยก็จะวิ่งเข้าสู่ส่วนของหัวใจทางห้องบนด้านขวานะคะ เราหรือ right atrium เราจะมองเห็นทางด้านบนเนี้ยก็จะเป็น cranial vena cava นะคะ อันนี้คือจะรับเลือดดำจากบริเวณส่วนหัว ส่วนคอรวมถึงขาหน้านะคะ กับตรงบริเวณนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า caudal vena cava หลอดเลือดอันนี้จะรับเลือดดำจากบริเวณส่วนของขาหลังนะคะ ช่องเชิงกรานนะคะ ก็จะไหลเข้ามาสู่บริเวณนี้นะคะ ต่อมานะคะ จากตรงบริเวณห้องบนด้านขวานะคะ ก็จะมีการส่งเลือดนะคะไปต่อนะคะ ซึ่งตรงนี้นิสิตจะต้องดูโดยการที่เราจะต้องมีการตัดบางห้องของหัวใจนะคะ เพื่อทำการศึกษาภายในต่อไปนะคะนะส่วนหลอดเลือดแดงนะคะ อันนี้ที่เรามองเห็นนี่เขาเรียกว่า aorta นะคะ aorta ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ เดี๋ยวจะดูในโมเดลอันอื่นต่อไปนะคะ หุ่นจำลองของหัวใจนะคะ ตัวนี้นิสิตจะต้องทำการศึกษาโดยการแบ่งส่วนของหัวใจออกเป็นสี่ห้องนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะนี่จะเป็นส่วนของหัวใจห้องบนนะคะแบ่งเป็นด้านซ้ายด้านขวานะคะ ต่อไปนะคะตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะเราจะแบ่งหัวใจออกเป็นห้องล่างด้านขวากับห้องล่างด้านซ้ายนะคะคราวนี้ก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องศึกษาก็คือหลอดเลือดที่มีความสัมพันธ์กันนะคะตรงบริเวณหลอดเลือดที่ออกจากบริเวณห้องล่างด้านขวานะคะอันนี้ก็คือส่วนของ pulmonary trunk นะคะส่วนอันนี้จะเป็นส่วนของ aorta นะคะสีแดงๆเนี่ยจะออกจากบริเวณหัวใจห้องล่างด้านซ้ายนะคะเวลาเราศึกษาเราจะต้องเปิดหัวใจออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็ศึกษาส่วนประกอบภายในของมันนะคะอย่างอันนี้จะเป็นหัวใจส่วนของห้องบนนะคะห้องบนเนี่ยเราจะมีหลอดเลือดดำวิ่งเข้ามานะคะหลอดเลือดอันนี้เราจะมีชื่อว่า cranial vena cava ให้นิสิตลองหมุนไปดูนะคะกับอีกอันนึงสิ่งที่เราจะเจอนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลอดเลือดดำที่เรียกว่า caudal vena cava cranial vena cava caudal vena cava จะมาเปิดที่บริเวณ right atrium นะคะจากนั้นเลือดจะไหลลงไปสู่ห้องล่างด้านขวานะคะโดยผ่านลิ้นหัวใจตรงนี้เรียกว่าส่วนของ right atrioventricular valve นะคะเข้าไปสู่ที่ right ventricle จาก right ventricle หรือห้องล่างด้านขวาเลือดจะถูกสูบฉีดไปที่ปอดโดยผ่านทาง หลอดเลือดที่มีชื่อว่า pulmonary trunk นะคะเราจะพบลิ้นหัวใจตรงบริเวณนี้เรียกว่า pulmonary valve นะคะจากนั้นเลือดเสียจากบริเวณที่เป็นเลือดที่เสียเนี่ยจะไหลเข้าสู่ปอดเพื่อฟอกนะคะหลังจากที่ฟอกเสร็จแล้วนะคะได้เลือดดีนะก็จะกลับเข้าสู่กลไกของร่างกายนะคะผ่านทาง pulmonary vein นะคะ จาก pulmonary vein ก็จะกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนด้านซ้ายนะคะ จากห้องบนซ้ายหรือ left atrium นะคะเลือดจะไหลผ่านลงมานะคะผ่าน left atrioventricular valve นะคะลงไปสู่บริเวณส่วนของ left ventricle นะคะหรือห้องล่างด้านซ้ายนะคะจากนั้นเลือดจะถูกไหลผ่านเข้าไปนะคะสูบฉีดเข้าไปผ่านไปทางส่วนของ aorta นะคะ เลือดจะไหลผ่านไปทาง aorta โดยผ่าน aortic valve นะคะแล้วก็เข้าไปทาง aorta นี่อย่างนี้นะคะนี่ก็คือลักษณะของ pulmonary circulation ซึ่งจะเป็นกลไกของการไหลเวียนเลือดระหว่างหัวใจกับปอดนะคะหุ่นจำลองของหัวใจนะคะนิสิตจะมองเห็นส่วนของหัวใจนะคะเราจะมีถุงหุ้มหัวใจนะคะเป็น ถุงใสๆแบบนี้อันนี้เรียกว่า pericardium นะคะ เราก็สามารถถอดส่วนประกอบออกมาได้นะคะ แบบนี้นะคะ คราวนี้เมื่อเรากรีดผ่านส่วนของ pericardium ออกแล้ว เราจะศึกษาส่วนของหัวใจได้เป็น สี่ ห้องด้วยกันนะคะ ห้องที่อยู่ทางด้านบนหรือส่วนของ atrium ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนของ right atrium left atrium นะคะ ส่วนของ right atrium ก็จะมีหลอดเลือดที่มาสัมพันธ์นะคะ นั่นก็คือส่วนของ cranial vena cava กับ caudal vena cava นะคะ ส่วนของห้องล่างด้านขวาก็จะมีหลอดเลือดที่มาสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็คือส่วนของ pulmonary trunk นะคะ ส่วนบริเวณห้องบนด้านซ้ายนะคะ มีหลอดเลือดที่มาสัมพันธ์ก็คือ pulmonary vein นะคะ ส่วนทางด้านหัวใจห้องล่างด้านซ้าย หลอดเลือดที่มาสัมพันธ์ก็คือส่วนของ aorta นะคะ อาจารย์จะเปิดผ่านทางด้านในนะคะ เพื่อให้เห็นส่วนประกอบนะ พอถอดออกมานะคะ ก็จะให้เห็นส่วนประกอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราจะมองเห็นส่วนที่เป็น atrium นะคะของ auricle นะคะ เราจะมองเห็นมีหลอดเลือดวิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็จะผ่านจากบริเวณ right atrium นะคะ ลงไปที่ส่วนของ right ventricle นะคะ ผ่านทาง right เอ วี valve นะคะ จากนั้นเลือดก็จะออกไปทาง pulmonary trunk ก็คือเส้นนี้นะคะ ไปที่ปอดนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ กลับมาเป็นเลือดดีนะคะ เข้าสู่บริเวณส่วนของหัวใจห้องบนนะคะ อันนี้ก็คือ pulmonary vein นะคะ เข้ามาที่ left atrium จาก left atrium นะคะ ก็จะผ่านตัวที่เป็น left เอ วี valve นะคะ ลงมาสู่ที่ left ventricle จาก left ventricle ก็จะถูกสูบฉีดออกไปนะคะ เพื่อเลี้ยงส่วนของต่างๆของร่างกายผ่านทาง aorta ก็คืออันนี้นะคะ ตอนที่มันผ่านก็จะมีลิ้นหัวใจอยู่ด้วย ลิ้นหัวใจนั้นก็มีชื่อว่า aortic valve นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหุ่นจำลองที่อาจารย์จะนำเสนอที่ด้านหน้าห้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ